สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน
สวัสดี
ค่ะ
ง่วงกันไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
งั้นเรามาเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนกันนะคะ ให้นักศึกษาทุกคนตบมือห้าครั้งสามเซตค่ะ เริ่มเลยค่ะ เอาใหม่ค่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
แบบนี้แสดงว่าพร้อมเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
นักศึกษาคะสิ่งที่อยู่ในมือของอาจารย์คืออะไรคะ
ลูกโป่งค่ะ
อยากเป่ากันไหมคะ
อยากค่ะ
งั้นถ้าใครเป่าเสร็จแล้วให้ยกลูกโป่งขึ้นแบบนี้นะคะ
โอเคครับ
อย่าเพิ่งปล่อยลมออกจากลูกโป่งกันนะคะ เริ่มเป่ากันได้เลยค่ะ
อาจารย์คะทำไมลูกโป่งเป็นขาวๆจุดเหลืองๆวะ
อาจารย์ซื้อมาแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ Wiyada
หนูสิตายป่ะนี่
ไม่ตายค่ะ
เห็นแล้วค่ะ อาจารย์หนูเวียนหัว
มุนิตาไหวไหมคะ
อาจารย์คะผู้ที่ตาผู้ดังปึงอะ
ลมจะออกดังนะครับ
ตาจึงดูนน่ะ
งั้นเรามาลองถ้าอาจารย์ปล่อยลมออกจากลูกโป่งลูกโป่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เปลี่ยน
นี่ค่ะ
ยังไงคะ
ลูกโป่งจะเล็กลงค่ะ
มันจะโหดครับ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
งั้นเรามาลองปล่อยลมจากลูกโป่งพร้อมกันค่ะ
มันหดลงแล้ว
และนักศึกษารู้ไหมคะว่า การที่เราเป่าลูกโป่งนั้นคล้ายกับการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง
ไม่ทราบค่ะ
อะไรเหรอคะ
อยากรู้กันไหมคะ
อยากค่ะ
ลูกโป่งเปรียบเสมือน capacitor การเป่าลมเข้าเปรียบเสมือนการเก็บประจุ การปล่อยลมออกเปรียบเสมือนการคายประจุงั้นวันนี้เราจะเรียนเรื่อง capacitor กันค่ะ วัตถุประสงค์ในการสอนนะคะก็คือบอกความหมายของตัวเก็บประจุได้ อธิบายหลักการทำงานของตัวเก็บประจุได้ค่ะ ให้นักศึกษาทุกคนอ่านพร้อมกันนะคะ
อ่านอ่านพร้อมกันนะ
ตัวเก็บประจุ
ไฟฟ้า
ที่ทำหน้าที่
เก็บและปล่อยประจุในไฟฟ้า
โดยการเก็บประจุจะเกิดขึ้นเมื่อมีการจ่ายไฟเข้าในตัวเก็บประจุ และปล่อยประจุออกจากตัวเก็บประจุเมื่อแหล่งจ่ายไฟถูกตัดออก ตัวเก็บประจุประกอบด้วยสองแผ่นโลหะที่เชื่อมต่อกัน และแยกจากกันด้วยวัสดุที่เป็นฉนวน เช่น กระดาษ แก้ว หรือพลาสติก ตัวเก็บประจุมีบทบาทสำคัญในวงจรไฟฟ้า โดยใช้ในการกรองสัญญาณ ช่วยในการควบคุมแรงดัน หรือในการเก็บพลังงานชั่วคราว เช่น ในวงจรคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
ยาวไหมคะ
ยาวค่ะ
งั้นอาจารย์จะสรุปสั้นๆให้ฟังกันนะคะ ก็คือตัวเก็บประจุคืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เก็บแล้วก็คายประจุไฟฟ้า ช่วยให้วงจรทำงานอย่างต่อเนื่อง ใช้ในเครื่องจักรหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ และระบบสัม รองพลังงานเปรียบได้กับฟองน้ำหรือถังน้ำที่เก็บและปล่อยน้ำตามต้องการค่ะ ต่อไปอาจารย์จะมีคลิปให้ดูให้นักศึกษาตั้งใจดูนะคะว่าจะมีการถามคำถามระหว่างดูคลิปค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งนี้ โรงงานแห่งนี้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากต่อวันและทุกเครื่องจักรต้องทำงานต่อเนื่อง แต่เคยสงสัยไหมว่าถ้าไฟดับหรือมีการใช้พลังงานสูงขึ้นกะทันหันเครื่องจักรจะทำงานต่อได้อย่างไร
ถ้าไฟฟ้าในโรงงานกระตุกหรือดับกระทันหันจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องจักรคะ
ถ้าจะดา
เครื่องจักรดับไฟกระชาก
ครับ พังครับ
ทำงานไม่ได้
ความชื้นไม่
จริงไหมคะ
จริงค่ะ
จริงๆสุด
นั่นเป็นเหตุผลที่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยสำรองพลังงานเช่นตัวเก็บประจุ ในโรงงานของเรามีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ช่วยให้เครื่องจักรทำงานได้อย่างเสถียร แม้ในช่วงที่ไฟฟ้าตกหรือขัดข้อง อุปกรณ์นี้คือตัวเก็บประจุ ซึ่งสามารถเก็บและคายพลังงานได้
นักศึกษาคิดว่าตัวเก็บประจุคล้ายกับอะไรในชีวิตประจำวันคะ
ๆลูกโป่ง
โป่งครับ
ถังน้
ถูกต้อง ตัวเก็บประจุมีหน้าที่เก็บพลังงานไฟฟ้าไว้
ฮะ
แล้วคายออกเมื่อจำเป็นเหมือนเขื่อนที่ปล่อยน้ำออกมาให้เมืองใช้ เมื่อโรงงานจ่ายไฟเข้าเครื่องจักรตัวเก็บประจุจะค่อยๆเก็บพลังงานเหมือนกับการเติมน้ำลงในถัง
ตัวเก็บประจุช่วยให้เครื่องจักรทำงานต่อไปได้ยังไงคะ
เก็บพลังงานนะครับ
เก็บเก็บเก็บพลังงานไว้แล้วไฟดับก็ก็ปล่อยพลังงานมาใช้ค่ะ
ครับผม ก็ปล่อยพลังงานมาใช้ครับ ถูกไหมครับอาจารย์
ถูกไหม
เมื่อเครื่องจักรต้องการ
ดูคลิปค่ะ
อ๋อดูที
พลังงานมากขึ้นตัวเก็บประจุจะคายประจุออกมาเพื่อช่วยให้เครื่องจักรทำงานต่อไป ตัวเก็บประจุช่วยให้เครื่องจักรทำงานต่อเนื่องได้แม้ไฟตก นี่คือเหตุผลที่อุปกรณ์นี้ถูกใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ตัวเก็บประจุเป็นอุปกรณ์สำคัญในโรงงานอุตสาหกรรมและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ มันช่วยเก็บพลังงานและคายพลังงานออกมาเมื่อจำเป็น ทำให้ระบบไฟฟ้าทำงานได้อย่างเสถียร
ตัวเก็บประจุมีหน้าที่ทำอะไรคะ
เก็บและปล่อยประจุไฟฟ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ตบมือค่ะตบมือให้ด้วย
โคตรเก่งเลยครับอาจารย์ทิสา
ตบมือให้ด้วย
เก่งมาก
นักศึกษาคะหลักการทำงานของวงจรนี้เป็นการเก็บหรือว่าการคายประจุคะ
อื
คายค่ะ
มว่า
จริงไหมคะ
จริง
เป็นการเก็บประจุค่ะ ก็คือเมื่อว่งจรเริ่มทำงานและมีการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวเก็บประจุ
นี
ตัวเก็บประจุจะเริ่มเก็บประจุไฟฟ้าค่ะ แรงดันของตัวเก็บประจุจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเวลานะคะ ก็คือจะขึ้นจะเกิดขึ้นในรูปคลื่นที่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆค่ะ เมื่อเวลาเพิ่มขึ้นตัวเก็บประจุจะเก็บประจุจนถึงระดับที่แรงดันของมันเท่ากับแรงดันของแหล่งจ่ายไฟ และไม่สามารถเก็บประจุได้อีกค่ะ ก็คือค่าคงที่นั่นเองค่ะ แล้ววงจรนี้ล่ะคะ
คลาย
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 เพราะเมื่อกี้เก็บไปแล้ว
และการเดาเวอร์
ถูกต้องแล้วค่ะ
เก่งมากครับ
เมื่อวงจรถูกตัดจากการจ่ายไฟนะคะ หรือว่าวงจรหยุดทำงาน ตัวเก็บประจุจะปล่อยประจุที่มันเก็บเอาไว้แล้วก็แรงดันจะค่อยๆลดลงตามเวลาจนกระทั่งแรงดันของตัวเก็บประจุเหลือเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ ต่อไปอาจารย์จะแบ่งกลุ่มให้ทำงานนะคะ แบ่งเป็นสองกลุ่ม ให้ตัวแทนกลุ่มมาจับฉลากค่ะ จับหัวข้อในการทำงานค่ะ
ไปไปจับ
ลูกม้าขี่มาเราเราจะเป็นคู่แข่งกัน
มา
เชียร์หนูแฮมสเตอร์
เอาคนละสามอันนะคะ
สามหรือเจ็ด
หลายแต่
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
เปิดได้เลยค่ะ
หนูได้ตัวเก็บประจุสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
การคลายและเก็บ
บ้าพร้อมบอกเหตุผล
ประจุ
เอา
สามค่ะ
เพื่อนอ่านไม่ออก
หมายถึงอะไรคะ
ลิตา
หลักการทำงานของตัวเก็บประจุเป็นอย่างไร อันนี้หนูอ่านแล้วอะถ้าต้องการอธิบายตัวเก็บประจุให้คนที่ไม่รู้จักเลยฟังจะอธิบายอย่างไร ใช้การเปรียบเทียบได้
ของมิลิตาล่ะคะ
ตัวเก็บประจุคืออะไร ตัวเก็บประจุถูกใช้ในอุปกรณ์อะไรบ้างในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะอะไร
ให้นักศึกษามาหยิบอุปกรณ์ไปทำได้เลยนะคะ
มามากลุ่มเรามา
อาจารย์คะเพื่อนซึมเปลี่ยนหัวข้อหรือเปล่าเมื่อกี้นั่น
ไม่ใช่ค่ะ
มา
แค่ปรึกษาอาจารย์อ่านอันนี้ไม่ออก
มา
อันนี้คือนะคะ
ไม่ค่ะ
มาแม่
ให้ทำเป็นไม้แบบนะคะ
หยอกลิ้น
ออกมายังไม่มีปากกา
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
เอาไปแบ่งกันนะคะ
อาจารย์คะ
ลิตามาดัด
ว่าไงคะ
ไม่มันยังไม่ ขอบคุณแกได้ไหมนี่แกได้ไหม
แกะได้ค่ะ
ตกแต่งไหมเนี่ยครับอาจารย์
ตกแต่งค่ะ
ตกแต่ง
เอาเฮ้ยหายอันนึงเยอะเปล่า
ทำเป็นไม้แบบนะคะ
ไม่แล้วเมื่อกี้โยนมาโกหก
มันหล่นเปิดเบิ้ง
อ่ะอาทิแกะไหมตัวเก็บประตูเขียนมาเขียนมาเขียนสวยเลย
ตามันเกิดไหมอ่ะ
บอก
ไม่เกิด
ไม่เปลี่ยนตัวแล้วเก็บประจุข้างล่างก็ได้ตัวแล้วก็อะไรเก็บ
บอกไงเมื่อกี้
ติดกันจานเบิ่งบักชีนี่
อาชีรวีจะกวนเพื่อน
มันโลกจีดเอามาจะบัวเนี่ย ตัวเก็บ
ได้เลย
นี่นี่จดจดจด
โอ้ทำไมมันเยอะจังเลย
เอาต้องตอบค่ะกูขอกูขออันนี้ไง
ชิบหาย
แล้วทำไมต้องเอาอันนี้
ตัวเก็บประจุถูกใช้ในอุปกรณ์อะไรบ้างในโรงงานอุตสาหกรรม หนูไม่มีโทรศัพท์ อาจารย์เอาโทรศัพท์อาจารย์มาให้หนูค้นคว้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาจานลืมแจกปลาปลาหรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะอาจารย์
แล้วภาพหน้าอาจารย์มาให้ดูนะคะ
กูกับมีโทรศัพท์ด้วยก็มึงไหม
หรือว่าผู้อาจารย์อยากดูตอนนี้คะอาจารย์สามารถแจกให้ดูตอนนี้ได้นะคะ
ได้ค่ะ ดูดู
ได้เราดูด้วย หนูอยากรู้ว่ามันเป็นตัวยังไง มันตัวเหมือนเอกวิทย์หรือเปล่า
เพราะกูขอโซนนี่นะที่คำตอบกูนะ
นี่ค่ะเอกวิทย์
ไปเอา
อาจารย์จะแจกให้ดูค่ะ
จานขอไปเอาโทรศัพท์
นี่นี่นี่
ได้ค่ะ คุณธิดา
อาจารย์คะไอแพดมันใช้ยังไงก่อน
เอาอะไรนะ
โทรศัพท์
อาจารย์นิสา
รับทราบค่ะ
ดูได้ยังคะ
ไม่รู้เรารู้
หนูไม่เห็นอะไรเห็นแต่
แก
เขียน
เย้ Wiyada
หนูหนูหนูดูแล้วค่ะ
เก็บไว้ค่ะ เอาค่ะ
เอา เอกวิทย์
ถ้าทำเสร็จแล้วอาจารย์จะให้นำเสนอด้วยนะคะ มีคะแนนการนำเสนอด้วยค่ะ
ครับอาจารย์
ขอสีอื่นไง
เอกวิทย์เขียนสวยเกินไป
อ๋อสีแก
เขาเป็นข้อสาม
การอะไรไปไหนขอสีเขียว
อ๋อเดี๋ยวหัวใหญ่เหรอ
เอาเออเอาคือบอกเอาคือเอาเอาแต่หัวใหญ่
ไว้
คือก็ไว้ ก็เดี๋ยวหัวใหญ่เก็บหัวใหญ่นะ
คือบัวนี่หนึ่งสองสาม
เอากูฝั่งนี้นะ
ไม่เป็นไรเอาไว้กับมือเฉย
ของกูได้หลายของกูขอแถวนี้แล้วกันนะเพื่อน
เดี๋ยว
อันนี้แบ่งครึ่งกันดิ
ว่าไง
แล้วเขียว
เอาเลย
อืม
ยาที่สามเป็นอะไร
อาจารย์ครับมันยากเกินไปไหมเนี่ย
มาแบ่งเครื่อง
Wiyada บอกเพื่อนด้วย
อืม
อีเร็ว
เอาข้อนี้ดีกว่า ขอข้อนี้นะ อ่า
ครึ่งยี่สิบสี่แต่มันแบ่งไม่ครึ่ง
มันขึ้นตรงไหนเอกวิทย์ เอกอาชีรวี
ผมมาชิรวีครับอาจารย์
อาจารย์เรียกชื่อนักศึกษาผิด
นี่ไม่ได้นะอาจารย์
ไม่เรียกกับอาจารย์เหรอ
เอา
เรียกอาจารย์อะไร
ผมตั้งใจทำงานอยู่ครับอาจารย์
ให้ตอบคำถามนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ตัวแบบตัวเก็บประจุนี่มีแบบอื่นไหม
มี
คะ หนูใส่แว่นค่ะขอโทษ
อ๋อ เขาเขาบอกว่าถ้าคนใส่แว่นจะชอบพูดมีหางเสียง
ใช่
ครับ
จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ มันมันชอบเป็นกับผู้หญิงอะ
แบบไหนคะ
อุ้ยอาจารย์แรงนะ ไม่ได้นะเราอะ
ผมผมพูดสุภาพตลอดนะ
พูดได้ไหมพี่กี้
มีแต่ยานิสานะครับยานิสาชอบใส่ร้ายผม
อาจารย์คะทุกคาบเลยมันเป็นอย่างนี้ตลอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อย่าวนมายานิสาได้ไหมยานิสากูเริ่มน้ำหนักลงสามกิโลแล้วตอนนี้
ขอ
อันนี้ฟ้องอาจารย์ไหม
ฮะ
ฟ้องอาจารย์จริงเหรอ
เอาคาบอะไรคาบแบบกลมๆไง
อาจารย์คะในขณะที่ present เนี่ยสามารถดูเครื่องมือถือช้าได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ทำไมถึงต้องดูคะ Wiyada
เผื่อกระดาษมันไม่พอค่ะ
อาจารย์มีกระดาษให้หนีนะคะ
หนูขี้ข้านเขียน
Wiyada จะตะโกนใส่อาจารย์สิคะ
โอ้
หนูขอโทษค่ะอาจารย์เขาเป็นคนแบบนี้แหละ
ขนาดไม่ใส่แว่นนะคะอาจารย์ถ้าใส่แว่นขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครคุยด้วยได้นะ
มึงเขียนพอไหม
เฮ้ย
กระดาษพอไหมคะ
เฮ้ยคาบนี้
พอค่ะ
เรียนมาสามคาบก็เพิ่งทำคาบนี้แหละ
เอา
พอเหรอ
ว่าแมน มันเลี้ยง
ตีโมง
ตัวเก็บประจุมีกี่ชนิดคะอาจารย์ หืม
โอ้ย
อาจารย์
เอกวิทย์อยากแต่งดอกไม้ เดี๋ยวเราจะวาดหัวมันลากออกมา
เอามือแปะนะ
มันจะติดเชือกเลย
ว้ามันติด มันมันว่ามีเป็นม่วงมันมัน
มันแห้งแล้ว
เอา ไม่ให้เราตอบอ่ะ
ตอบไม่ได้แล้วไม่ได้เรียนกูเรียนหมด
ลดทุนลาหูไม่เรียนทุนลำคุณหลอกคุณได้ไหม
เขาพูดจากแต่ได้อ่านง่ายๆแต่ละมอ
พูดปากเปล่าเลย
ก็พูดง่ายกว่า
เดี๋ยวเราพูดแบบนั้นเดี๋ยวข้อนี้กับข้อนี้เราเอาก็ได้
ผมก็พวกผู้ร้ายไหมประเด็นอ่ะ
การทำงาน
ใช่
อ๋อ เอองั้นเอา
โจทย์ได้ไหม
อันนี้
ไม่ได้กูเอาไหน
เปรียบเทียบอะไร
เฮ้ยข้ามหัวลืมซื้อกระดาษไหม
เอา
ปรับสมอง
เราเราเคยอันนั้นไปแล้ว
กูเรียนหลายคาบเลย
เราบริเวณที่ไหนไม่รู้ แล้วข้อสุดท้ายกูเอาอะไรข้อสาม อันนี้เรา
คุณลิตาถาม อาจารย์อะไรนะคะ
ตัวเก็บประจุมีกี่ชนิดคะ
มีสองชนิดค่ะ ก็คือมีแบบ
อืม
ค่าคงที่แล้วก็แบบ
อืม
แบบแบบแบบ
แบ บ แบบไม่คงที่ค่ะ ก็คือแบบปรับค่าได้
อ๋อ
ตัวเก็บประจุมันข้อเดียวดีกว่าไหมตัวเก็บประจุสามารถใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร
สามารถใช้
แอมเซิร์ช
มันอยู่ในวงจร
ใช้เลยเหรอใช้เลย
บางทีมันคือ อ๋อคือใช้ในห้องหุงข้าว
เอ้ย
ใช้ในวงจรห้อง
ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะนักศึกษาตอบได้หมดเลยค่ะ
เออเออเออ แต่แบบนี้ นิ้วออก
อาจารย์ครับ
ยานิสามากวนเพื่อนทำไม
อานิสาดึงผมอีกแล้ว
เอาที่ชีมันกวนหนูไม่เห็นจันด่าเลย
อาชีพไม่มีจะกวนเพื่อนนะ
จะไปกวนตอนไหนครับอาจารย์ผมตั้งใจเรียน มีแต่ยานิสาครับชวนผมพูดนะครับเลยวันเนี้ย
ยังไม่พูดเลยค่ะอาจารย์ได้ยินเสียงไหมไม่มี
มันก็เมื่อยแต่ค่ะ
หิวข้าวแล้วค่ะอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ก็หิวข้าวค่ะ
อาจารย์ครับตอนเย็นพานักศึกษาไปเดินคอนเดินหน่อยนะคะ
อันอันนี้
ได้ค่ะได้
ในวงจรใช่ไหม
แต่ว่านักศึกษาต้องตั้งใจทำงานก่อนนะคะ
ให้มึงไปอธิบายเอาเอง
อาจารย์คะรู้สึกว่ากลุ่มนั้นทำไมชอบดอกไม้จังเลย
แล้วกลุ่มเราล่ะคะ
พัดเห็นอย่างนี้ ยุ่งหาย
เอาเขียนให้มันแล้วก่อนปี
เขียนชื่อด้วยนะคะ
ตกแต่งอุปกรณ์กูพอได้มึงที่มึงคิดตอบ
ผมไม่หลายคน
เออโคตรหลายอ่ะ เดี๋ยวเจออยู่ก็เที่ยว
เดี๋ยวมองมีเขียนสมาชิกในกลุ่มก็ได้มั้ง
เราเน้นเราเน้นเอ่อความรู้
ตี
นี่
มีอยู่ตี
นี่เดี๋ยวติดอยู่เนี่ย
เอาเฮาเฮาแวงก็พากันเบิด energy ชู พลอย โอ้โอ้พลอยมันมากวนเพื่อนรักมันว่ะ
ไม่ควรแฟนนะหมด energy แล้ว
จริงเหรอยานิสา
จริงสิอัจฉริย
เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วว่าไม่ควรแค่เพื่อนรักมันคนแหละ หากันดีๆเขาเดี๋ยวเจอเพื่อนรักหักเลี่ยมโหด
นู่นเราจะหาหลังเราเหรอ
ไม่
กูคือบอกเลยเลยว่ะ
มันไม่หักหรอกว่าพี่เขียน
เรียนเรื่อง
ว่าโอ้ยมันได้ทีนี้เลยอันหนึ่งสองสามแล้วก่อนคุณก่อน
เรื่อง
วันนี้สน
สุวิดาทำไมไม่ช่วยเพื่อนท
หนูตกแต่ง
เรื่องชายทหาร
หนูเรียนมาวันนี้สี่ค่ะ
ใช้ทหาร
เหนื่อยไหมคะ
คือทุกวัน
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าทุกคาบหนูก็ทำเด็กก็เป็นคนนั่งดูหนูข้าวหนูก็เลยนั่งอยู่ดีค่ะ
ำภาคที่แล้วเรียนกับอาจารย์อะไรคะ
เรียนกับ
อาชีรวิทย์ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ แต่แต่หนูไม่ค่อยชอบอาจารย์อาจารย์ที่แกรัง
เขาหลอกกันไปหรือเปล่าเราก็ต้องไปชอบใส่ร้ายอาจารย์
ทำไมคะ
แกแกชอบให้แกชอบให้คะแนนเยอะกว่าหนู
ไม่นะ
ที่ฉา
เราไปใส่ร้ายอาจารย์เยอะอย่างนี้ไงอาจารย์เขาก็ดีของเขาเลย
ภาคต่อไปมีเรียนอีกไหมคะ
มีค่ะ
สามค่ะ
กับอาจารย์อะไรคะ
อาจารย์ Wiyada
ว่ามึงดูชอบดอกไม้กับใบไม้ทุกแผ่นเลย
อ๋อกูรู้แล้วยังอ้วนคือเหตุงานนี่กระดาษมันเขียนง่าย
ก็แค่นั้นแต่ละคน
ว่าเอาอันนี้ขีดไปไหม
โอ้ปวดมือว่ะเออเสร็จจากนี้พาเราไปหาหมอเลยนะเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกายหน่อย
เกี่ยวเลยนะ
ลูกเป็นสัญญาณ
เกี่ยวเลยนะเนี่ยกูยังไม่ได้
ขึ้นมา
เก็บไว้ก็ได้ค่ะไม่ตากินไม่ได้นะคะ
หิวค่ะหิว
เดี๋ยวเสร็จภาพนี้เราก็
หิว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 เออคือของกูคือของเด้
อืม
ดีโคตรดีเออเออ
ว่าหนูว่าหนูแบบ
ทำไมกูก็ค่อยชอบตกแต่งบ้าน
ว่าเลย
อันนี้ทำไปทำไป
เหนื่อยเหนื่อย
อาจารย์คะเขากินแรงกัน
ใครคะ
โอ้ยตา
กูเห็ดอยู่เนี่ยกูขีดตัวตัวอยู่
คุยกันดีๆค่ะ
กูตัวใส่ร้ายดีดี
ในสายเงียบเกินไปครับผมไม่ชอบเลย
ๆอะไรนะมันเรียกใส่แต่หนูหนูเหนื่อยละ
ผมไม่ชอบเลยครับพี่ ตอนที่อาจารย์ชีวิตพูดพูดสอนพูดเยอะมาก
แต่ที่สายน่าจะเหนื่อยหรือเปล่า
ใช่ไหมคะอาจารย์เป็นคนเดียวที่เข้าใจหนู
ใช่
เข้าใจกันอยู่สองคน
แล้วอาจารย์เข้าใจอยู่ว่าเขาเขาชอบบอก
อันนี้คือสิบบาทอะไรอ่ะ
เขาชอบบอกเรื่องผัวทุกวัน
เอา ให้หน่อย เอา
ชอบอะไรนะคะอาชีพ
เขาชอบบอกเรื่องผัวทุกวันแล้วเขาเลือกคนเดียวที่จะไงครับอาจารย์
อาจารย์คะมันไร้สาระอย่าไปฟังมันมากค่ะ มันไร้สาระ
อาชีพนี้นิ้วเป็นอะไรคะ
นิ้วโป้ครับ
นิ้วเน่า นิ้วเน่า
โดนอะไรอุ้ย
อาชีพนี้ทำอะไร
เอาที่มากลายเนาะ
เสร็จแล้วค่ะเก็บของแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้
เขียนเขียนชื่อยังคะ
ไม่เขียน
ไม่ชื่อ ไม่มีชื่อเขียน
เอ้า เป็นหยังตาคือมาตรงว่ะกูเริ่มเมื่อยแล้วนะ
ทำไม Wiyada ไม่ใส่แว่นมาคะวันนี้
อืมหาไม่เห็นเลย
โอ้ย
อยู่บ้าน
ทำไมทำไมไม่แขวนคอเลย
เลยเลยอยู่ในตู้เย็นเลย
เอาจริงๆไม่แว่นกูอาทิตย์กูหามาทั้งวันทั้งคืนสามวัน
กูจะเก็บไว้ไหนใช่ไหมแว่นกูอะไว้ในกระเป๋า
กระเป๋าอะไร
กระเป๋ากางเกงไม่ก็ตั้งทับไว้วันหนึ่งแต่ว่ากูเก็บไว้สำรองมีสองอัน
ชื่อ
กลัวหาย
งานนี่เห็นประมาณเลย
เดี๋ยวกูตาย
มึงไงล่ะ
โอ้ปวดแขน
เดี๋ยวมึงเจองานมึง
นอนหนู
เรียบร้อย
ไปมอง
เขียนสื่อของถืออีก
เดี๋ยวกูวาดดอกไม้วาดตาม
ใกล้เสร็จยังคะ
ยังค่ะ
เอาฟ้าหายฟ้าหาย ใครฟ้าฟ้าหาย
ไป
นี่แหละกลับโคราชเลย
วันนี้ช้อปปิ้งหรือยัง
ยังค่ะไม่มีเงินเราขอยืมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เงินค่ายเหลือเยอะ
เงินค่าอะไรคะมุริตา
ๆค่าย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 เอทีเอ็มไหม
ฮะมึงก็ไปเรื่อยเลยนี่
มุริตาเหนื่อยแล้วคะ
ก็สุธิดาไปถ่ายโอลิแฟนมา หนูก็เป็นคนเก็บตังค์เนาะ
ไปเรื่อย
หาย
คนดูก็
อาชีพวิทย์
ไม่อยากดูแล้วครับอาจารย์ผมลบทิ้งแล้ว
ช่องช่องหนูลงลงคลิปของมุริตาค่ะ ช่องมุริตาลงคลิปหนู
โอ้
ก็พวกหนูไม่มีเงินเดือนนะพวกหนูต้องทำงานแบบนี้เลยเจซี่วันนี้จะเจอสวัสดิ์ป่ะ
ไม่อาจารย์คะมันจะให้มาเปิดเบิ้งลบหนู
มุริตาดูคนเดียวได้ยังไง
เอาอย่ามาทางนี้สิ
เออเสร็จแล้วค่ะ
เพราะว่ามือมันนี่
เสร็จแล้วเก็บของแล้วก็ให้ออกมานำเสนอนะคะ
เอ้ยตัวเก็บประตูเราอ่ะ
เก็บประตูนี่
เก็บไว้กับตัวเองเลยนะคะอาจารย์แจกค่ะ
เปิด
อ้าอ่าปักมือ
นี่จะดูดู
เอาใส่กระเป๋า
อันนี้สาม
อันที่สามเป็นอะไรคะ
มันปักมือค่ะอาจารย์ตัวเก็บจุ
เก็บของค่ะเก็บของแล้วก็ออกมานำเสนอนะคะ
ครับอาจารย์
กลุ่มไหนจะนำเสนอก่อนคะ
อนิสาครับ
โอ้ยนิสาค่ะ
ภาพนั้นเรานำเสนอก่อนไปแล้วแล้ว
เอกวิทย์มาค่ะเพื่อนค่ะ
เอกเวยเอกเวย
เอก
เอก
ข้อแรกของสุธิดา
เอกวิทย์เร็วเร็วสิ
ทำไมของเขาตอบสั้นจังเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
พร้อมหรือยังคะ
เขียนไม่อยู่ก่อนอ่ะ
คำถามลำเอียงครับ
สวัสดีค่ะ พวกหนูกลุ่ม นกน้อยที่โผบินนะคะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะหนึ่งนางสาวยนิสาลาสุนนท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สองนายเอกวิทย์คำมาศค่ะสามหนูนะคะนางสาวสุธิดาโคตรนาลาค่ะสำหรับข้อหนึ่งนะคะ อาจารย์ ตัวเก็บประจุสามารถใช้ในชีวิตขออภัยค่ะ ตัวเก็บประจุสามารถใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะ ก็อื่นจะเกิดเลยนะคะอาจารย์สามารถใช้กับหม้อหุงข้าวนะคะ ในหม้อหุงข้าวก็มีนะคะ ในพัดลมก็มีนะคะ ในหม้อหุงข้าวในพัดลมยังไงนะคะ ก็คือตัวเก็บประจุจะอยู่ในวงจรของหม้อหุงข้าวแล้วก็พัดลมนะคะ อาจารย์ ต่อไปก็จะเป็นของเอกวิทย์นะคะ อาจารย์เชิญค่ะ
สำหรับข้อสองก็จะเป็นหลักการทำงานของตัวเก็บประจุนะครับอาจารย์ หลักการมันนี่ก็จะมีง่ายๆคือมีเก็บแล้วก็คายครับอาจารย์
ยานิสาค่ะ
สำหรับข้อสุดท้ายนะคะอาจารย์ ถ้าต้องอธิบายให้คนที่ไม่รู้จักฟัง หนูยกตัวอย่างถังน้ำเวลาเรากดกินค่ะ นี่หนูวาดรูปประกอบค่ะนี่นี่
สวยมากเลยค่ะ
นึกว่าไอติมครับไอติม
อันนี้เป็นโจกใส่น้ำ
ค่ะ
ไอติม
อันดับอันดับแรกเวลาเราเติมน้ำใช่ไหมคะอาจารย์ เราก็จะเทเติมมันโจกลงไปอย่างนี้มันก็มันก็เก็บแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้พอมีคนหิวหนูหิว
น้ำอยู่
จับไปแล้วก็ไปโดยอ่ะมันก็จะคายน้ำมาให้หนูกินค่ะอาจารย์
น้ำอยู่ไหนครับอาจารย์
ค่ะ
หลักการมันก็คือเก็บแล้วก็คายตรงคอนเซ็ปต์ค่ะ
ค่ะ
ไม่เห็นน้ำเลยครับ
สำหรับวันนี้กลุ่มพวกเรา นกน้อยที่โผบิน ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตบตบ
เชิญกลุ่มต่อไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยโหแล้ว
ไม่พูดพูดไป
นะครับพวกเรากลุ่ม
ครับผม
พวกเรากลุ่มอินทรีแดงนะครับ ไว้กินนกน้อยคอยบินนะครับผมก็จะมีสมาชิกทั้งหมดดังนี้นะครับอ่าจะมีหนึ่งนะครับมุนิตานะครับผมสอง Wiyada ครับ แล้วก็สามนะครับ
เชียงเลย
ครับผม
อาจารย์คะบอกเพื่อนเงียบๆหน่อยอะพวกเราชนะกันอะ
ก็ ก็พวกผมจะได้มาทั้งหมดสามข้อนะครับที่จับได้ก็จะมีตัวเก็บประจุใช้งานโรงงานยังไง แล้วก็การคายเก็บประจุหมายถึงอะไร แล้วก็ตัวเก็บประจุคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าการคายและเก็บประจุหมายถึงไงนะครับ การเก็บประจุก็คือการที่เรารับพลังงานไฟฟ้าสะสมประจุไว้แล้วก็จะเหมือนการชาร์จแบตนั่นเองครับผม แล้วก็การคายประจุนะครับจะเป็นการที่อุปกรณ์ปล่อยพลังงานที่สะสมออกมานะครับ ไว้ใช้ในการชาร์จโทรศัพท์นะครับมือถือจนแบตเตอรี่หมดนะครับผมนี่ก็คือโทรศัพท์ครับอาจารย์
อะไรคะเนี่ยอะไรนะโอ้ขี้กระตือหรือเปล่า
เนี่ย
นะครับโทรศัพท์ครับผมอ่าต่อไปนะครับ
ค่ะสำหรับตัวเก็บประจุที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในเครื่องจักรที่ต้องใช้พลังงานสูง ระบบพลังงานไฟฟ้าในรถยนต์ และวงจรกรองสัญญาณไฟฟ้าค่ะ
ต่อไป Wiyada นะครับ
ต่อไปนะคะ ตัวเก็บประจุคืออะไรนะคะ ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการเก็บประจุแล้วก็คายประจุไฟฟ้าค่ะ
ครับอ่ากลุ่มพวกเราก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
ตบมือให้เพื่อนค่ะ
อาจารย์คะคุณหนูได้คะแนนเท่าไหร่
ได้สิบคะแนนทุกกลุ่มเลยค่ะ
เย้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 
แต่นั้นไม่มีน้ำครับผมเห็นแต่เครื่องกดน้ำผมไม่เห็นน้ำเลย
อาจารย์ไปยกบอกมันไปยกเครื่องกดน้ำให้หน่อยค่ะ
เย้เย้
นักศึกษาทำแบบนี้แล้วแสดงว่านักศึกษาเข้าใจในการทำงานของตัวเก็บประจุกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
งั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ